prakai Has Gaming
โทษครับ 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 โดน โทษครับ อยู่เด็ดครับอยู่เด็ดอยู่เด็ดครับ โดน โทษครับ โดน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 ข้างในห้องนี้แน่เลย อุ้ยโทษครับ โดน โทษครับ โทษครับ โดน โทษครับ โดน อ๋อมีสองว่ะ ดูในห้องดูในห้อง โทษครับ มุมซ้ายไกลเลยพี่ เดี๋ยวผมวิ่งพี่รอให้หน่อยเดี๋ยวผมวิ่งลูดไปข้างหน้า
อยู่กดให้เหรอ
ใช่ใช่กดให้หน่อยผมวิ่งไป
โอเคพร้อมบอก
สามสองหนึ่งไป
อันนู้นกระแดง อันนู้นกระแดง
โทษครับ เกิดอยู่ยังไม่ตาย โทษพี่ ยังยังยัง สีอะไรอ่ะ โทษครับ ผมไม่กล้ายิงเมื่อกี้ โทษครับ
อยู่ตรงเนี้ยกูโดนสองรอบแล้วเนี่ย
โทษครับ รีโหลด โอ้ไม่โดนนะ โอ้โหลูกแม่งเฉียวเอวนิดเดียว
เคเองนะเคเองนะ เคเองนะ ยังเหลือยังเหลือเคเองนะ
โดน โทษครับ โทษโดนโดน